สวัสดีครับ ชื่อ satapon บทน้อย รหัส หนึ่งหนึ่งหกสามสามศูนย์สี่หกสองศูนย์สี่ห้าขีดแปดครับ เอ่อ กลุ่ม หกสามสามสี่หก ซี พี อี ครับ วันนี้จะมาอธิบายโลหะกลุ่มเหล็กและนอกกลุ่มเหล็กครับ ครับ อันนี้ก็คือแผนผัง metal นะครับ อ่ะ metal จะแยกเป็น steel กับ cast iron นะครับ เรามาดูฝั่ง steel กันก่อน carbon steel อาจจะมีแบ่งเป็นสองประเภท steel นะครับ แบ่งเป็นสองประเภทคือ carbon steel กับ alloy steel นะครับ เราจะมีเป็นคาร์บอนกับผสม เรามาดูคาร์บอนครับ เราจะมี low carbon steel medium carbon steel แล้วก็ high carbon steel นะครับ alloy steel นะครับ ผสมมันจะมี low alloy steel กับ high alloy steel นะครับ high alloy steel ก็จะมีแบ่งเป็นสอง สองประเภทเหมือนกันนะครับ จะมี heat resistant steel กับ stainless steel steel นะครับ ก็จะมี อ่ะครับ ก็จะหมดฝั่งของ steel แล้ว เราจะไปดู cast iron นะครับ cast iron เราจะมี gray cast iron white cast iron Dura cast iron นะครับ แล้วก็ meltable cast iron นะครับ อ่ะ เรามาดูกันก่อน เรามาดูเหล็กกล้าคาร์บอนนะครับ เหล็กกล้าคาร์บอนอาจจะมีแบ่งเป็นสามประเภทเหมือนกัน ก็ที่บอกไปครับ จะมีเหล็กกล้าคาร์บอนต่ำ เหล็กกล้าคาร์บอนปานกลาง แล้วก็เหล็กกล้าคาร์บอนสูง เหล็กกล้าคาร์บอนต่ำเนี่ย จะมีเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถเพิ่มความแข็งแรงด้วยความร้อนได้นะครับ มีความเหนียวสูง ความแข็งแรงก็ต่ำนะครับ เหล็กกล้าคาร์บอนปานกลางนะครับ ก็จะมีคาร์บอนระหว่าง ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถเพิ่มความแข็งแรงด้วยความร้อน แต่มีความสามารถในการเพิ่มความแข็งแรงของธาตุโดยการเติมธาตุของเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีความแข็งแรงมากกว่า low carbon steel อีกนะครับ แต่มีความเหนียวต่ำกว่า แล้วก็ขึ้นรูปยากกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็เหล็กกล้าคาร์บอนสูงก็สามารถชุบแข็งได้นะครับ ก็จะมีคาร์บอน ศูนย์จุดหก ถึง จุดหนึ่ง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เป็นเหล็กกล้าคาร์บอนที่แบบแข็งแรงที่สุดในบรรในบรรดานี่เหล็กกล้าคาร์บอนด้วยกันด้วยด้วยซ้ำนะครับ อ่ะ มาถึง Alloy Steel นะครับ เหล็กกล้าผสม แบ่งได้สองประเภทนะครับ มันจะมีเหล็กกล้าผสมต่ำ มันจะมีสารเจือปนนะครับ มากกว่าหรือน้อยกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ มีโครงสร้างคล้ายเหล็กคาร์บอนต่ำนะครับ แล้วก็จะมีเหล็กกล้าคาร์บอนผสมสูง เหล็กกล้าคาร์บอนผสมสูงที่มีธาตุรวมกันมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหล็กกล้า ผสมต่ำนะครับ สารเจือปน แปดเปอร์เซ็นต์ จะมีโครงสร้างคล้ายเหล็กคาร์บอนต่ำ เหล็กกล้าคาร์บอนผสมต่ำ นะครับ ใช้สำหรับ งานโครงสร้างหรืองานเครื่องจักร โลโลหะกลุ่มเหล็กนะครับ หมายถึงโลหะที่มีเหล็กเป็น โลหะพื้นฐานเป็น base metal นะครับ เป็น เป็นธาตุอื่นๆผสมอยู่ตามชนิดของเหล็กนะครับ ก็จะมี ผลิตภัณฑ์นะครับ มันก็จะมี ผลิตภัณฑ์ครับ มันจะมีเหล็กท่อนนะครับ เหล็ก เหล็กท่อน แล้วก็มีด มีขวานอะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็โลหะนอกกลุ่มเหล็กนะครับ National Metal นะครับ โลหะนอกกลุ่มเหล็กเนี่ย หมายถึงโลหะที่มีธาตุอื่นๆที่ไม่ใช่เหล็กเป็นโลหะนะครับ เป็นพื้นฐาน ก็จะมีทองแดงพวกทองแดงพวก ทองเหลืองอะไรพวกนี้ครับ อืม ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ